สบายดีพี่น้องสวัสดีครับผม อยากเมินเมินแน่เด้อพี่น้องมันอยากย้อนแสง สำหรับคลิปนี้น้องมนต์เฮ็ดหยังเนาะครับ
เนียนมะเขือค่ะ สบายดีเด้อพี่น้อง
เงียนมะเขือ
เนียนมะเขือ
เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดอยู่ผู้เดียวเพิ่นบ่เพียงก็เลยมาถ่ายตอนเพิ่นเอาลงโคกแล้ว มะเขือนี่เฮ็ดจังไดก่อนสิมาเงยก่อนสิมาเงียนนี่ต้มหรือว่าอบหรือว่าปิ้งหรือจังได สูตรเจ้านะ
อบเอาค่ะ
อ๋ออบเอาเนาะ
อืม
แต่ละสูตรก็บ่คือกันเนาะพี่น้องปรุงเรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยแล้วซิมแล้วซ่าลายพี่น้อง
เออเอาใส่คอเบิ่งเนี่ย โคกเพิ่นนี่มันสะใจดี พี่น้องว่าน่ะแต่แซ่บไหม
แซ่บเลยเด้อ
อืมมีเมนูหยังแหน่ครับมื้อนี้ครับ
ก็แล้วแต่คุณอันคุณสลามีอยากกินอะไร
อยากกินก้อยกุ้งน้ำมันนะครับ
กินก้อยกุ้งนำ
พี่น้องสุดยอด แซ่บบ่พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องมาเฮ็ดหยังอยู่เนาะกินบัดนี้เฮา เมื่อกี้ได้เมนูเงี้ยนบะเขียไปแล้ววันนี้ก็มาก้อยกุ้งเนาะแม่เนาะ
ตำกุ้ง
ตำกุ้งเนาะ
ตำสมุนไพร
ตำกุ้งสมุนไพรเลยพี่น้องโอ้สูตรมัวๆน้องมน
หน่อย ม่วนนี้ได้เนี่ยมันแซ่บ
อืม แม่น
อืมถ้าได้ได้กินนะก็ฝีมือข่อยนะ
<laughs> กุ้งมายุมุกดา
อารมณ์ดีได้จะได้เฮ็ดกินให้นี่
กุ้งยุมุกดาหารนี่ก็สดเถื่อนเลยพี่น้องเลย
ถ้าเมื่อได้อารมณ์บ่ดีกินไผกินมันได้บ่ได้สนใจได้
นั่นเห็นบ่พี่น้อง
พออยากกินเขาก็ออกไปหาซื้อกินเราได้
อืม
วันนี้อารมณ์ดีหน่อยนะ
อืม
บอกไว้ก่อน
เพื่อน เห็นบ่ ถ้าบ่อารมณ์ดีบ่ได้กินเลย
เออบ่ได้กิน
นั่นร้านเขากำลังไป เอา ล้างหมกพริกมาใส่ดูละมันโชว์ดูละเอาหมกกันนี่ไม่พี่น้องมึงนะ
มาเลยบอกผิดนะ
มึงพี่น้อง
เด็ดของ
ปาดตัวบกพริกเนี่ยสดๆเลยเรียกเขานี่ล้างมาเรียบร้อย อืม
จะทำพริกเผ็ดๆแล้วเนี่ย
<laughs>
สาธุ
ใส่หมกพริกพี่น้องเลย
ก่อน
เฮ็ดนะก้อยกับจัก น้ำนั่นก็เออ พอดีกิน อันนี้เจ้าก็เอาไปลวกนะ
บอกได้
เออ
ไม่อยากเลย
เอาให้เพิ่นซอยก่อนเด้อพี่น้อง ก้อยกันเลยพี่น้อง โคกไอ อันที่เห็นขาบนั่นคือข้าวเงียนเมื่อกี้เมื่อกี้นี่เด้อพี่น้องแต่ว่าเป็นยัง ก้อยกุ้งต่อ อืมกุ้งเอา นี่คือสมุนไพรมีอะไรบ้างครับคุณแม่
มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริก
เออตามหมอเลยพี่น้องเลย ตำกุ้งสูตรเด็ด อาจไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน อืม
ไม่ต้องเหมือนข่อยก็ได้
อืม ขอแต่เข้าปากได้ใช่ไหม
ใช่
ที่ที่สำคัญมะกอกมีไหม
เออมะกอกย่างบ่ละ
ไม่
มะกอกย่างบ่ละ
ถ้าใส่มันจะสวยสวยงาม
เออหามา
อืม นั่นลูกใครก็ได้ เอามาจากสองลูกพอนะครับ
จักหน่วย
สอง
สองอืม
ตำใส่เลย
เออ บีบปั้วใส่รถ
ปลา
เอามานี่ใส่มะกอกเข้าไปพี่น้อง
มันเน่าบ่นี่
บ่ปิ้งตัวปิ้งนั่นอ่ะนะ
ใส่มะกอกเข้าไป โอ้อันนี้ตัวเพิ่งปิ้ง
ตัวปิ้งบ่นี่
อืม
เออเอาใส่ไปเลย
โอ้กอกปิ้งพร้อมพี่น้อง อืม เอาอันแตกแล้ว ก้อยตำกุ้งใส่มะกอกมันก็โอ้ยสุดยอดนะพี่น้องใส่ปลาแดกปลาแดกเขาคนละ ปลาแดกเขาก็สุดยอด ใส่ปลาแดกเข้าไปพี่น้องเลยตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาแท้อันนี้เลยพี่น้องเด้อ เมกาเชฟบนเหลียว
เราไม่ก็เชื่อ
ของแซ่บเอาจากแล้วเพิ่นเขียนไว้ในขวดมันก็อ่าน
โอ้ยแต่แม่นเนาะ
เอาพี่น้อง อืม
ผู้นักวิชาการอ่านออกเบิด
เอาภาษาไทยบ่แม่นภาษาอังกฤษ
เห็นบ่
เออ อืม เอาซอยผักเข้าไป อืม เมกาเชฟนะ โอเค ปาดมะนาวเข้าไป อุ้ย ให้
รับรองอร่อย
ให้ซิมดูบัด
ขอยก็ว่าสุดยอด
โอ้ยพี่น้องเบิ่งคลิปก็สิเข้าใจว่าพระตีเม่งอยู่วัดอะเนาะ
อ่ะ อืม
เบิ่งพี่น้องซิมก่อน อืม
ยังไง
น้ำปลาจังหน่อยแม่
จังบ่
จางครับ เผ็ดที่ได้ใจเลยโอเคครับตัวน้ำปลานี่ไม่ค่อยเข้มเลย สวัสดีครับ
กราบสวัสดีงามๆพี่น้อง
เอามามามาพอเปิดให้
แมงวันแท้ๆ
วางพนังลงอยู่ไหม รีบๆมากินมาลูก
กินก่อนเลย
<laughs> ไปลอง
ไม่ได้กินโดนแล้วเด้อเนี่ย
อืม
เมนูเหรอครับมันจะเมนูแซ่บๆเผ็ดอยู่บ่ล่ะ
อืม เผ็ดพอดีเลย
ตำใส่มะกอก
อืม
ตำกุ้ง มันย่างหวนอยู่นี่
ตั้งใจเลย จนยางผ่านกล้องตั้งใจ
อืม
เมื่อว่านั่นเด้ตั้งใจที่ใส่เอา
แมงวันก็ติดไว้เด้อแมงวันมันหลายหลาย
<laughs> ขาด อันนี้ก็ปอกยาก พอบอกว่าให้ซื้อแบบเป็นนั้น
เอาเอาอีกแล้วเขายังว่าบ่ได้ซื้ออันนี้เก็บเอา
เป็นถุงมาด้วย <laughs> บอก เก็บบัตัดเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อืม อืม ไปตัดเล็บ อืมครับ เนาะไม่ยัง
ช็อกโกแลตเบิร์ด
อืม
ข้างในมันเป็นอะไรมันมีช็อกโกแลตอีกมันบ่
อืม อืม
แห้งหวาน
หวาน
ถึง
อืม
บอกแล้วว่ากิน
อืม
หวานขึ้นหัว
มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม เล็บ
เขาก็เหนียวเหนียว
อืม ปั้นนั่น
สามมืออุ่นแล้วมันบ่ คุยเอาคักๆพี่น้องเนี่ยมาเคลื่อน
อืม
อืม
สองคนสองเมนู <laughs> ไปชิมดู
มันก็อร่อย
ผักเงี้ยวๆในตู้เย็นเท่าไหร่นะพี่น้อง <laughs> ว่าเหรอ ผักซี่เนาะอืมซื้อมาตั้งโดนแล้วก็เอามากินพี่น้องเลยจนเลียง
เดี๋ยวเขาเจ้าอันเกี่ยวเขาแล้วไปหาขุดกระปู ขุดกระปูนา
อืม คุณหน้าพี่บ้านเนาะ
อืม ใครเราเกี่ยวเขาแล้วความมันมันได้กระปูยันพี่น้องเอามาขัว
อืม
ก็ปุ่น
อืม
เอาอืม
แล้ว
ต้องเอาให้เพิ่นเลยพี่น้องเพิ่นเฮ็ดรูปเป็นการแก้กระถินหน่วยเดียวเนี่ยก็ อิ่มเนาะบ่เผ็ดพี่น้อง <laughs> เล็บบ่มีเดี๋ยวบ่ได้กินเนี่ยกระถินเนาะ อืม
นางยันดีมันกินแล้วเป็นประหยัดเข้าไปเนาะ
อืม เฮ้ยหมดปีแล้วบ่เป็นเลย
กุ้งเป็นตะแซ่บเนาะตำแบบนี้ค่ะเครื่องมันครบมันหอม ตำกุ้งใส่มะกอก หอมผักแพรวนะบ่
อืม
อืม กินช็อกโกแลตเอาเข้าตู้เย็นไปละมันสิละลายนะ ไว้ให้น้องก็จะกินเจ้าก็กินแหละ
เอากินก่อนหนึ่งก่อน
อืม
แพงได้เท่าไหร่ก็แบบ
เก้าสิบเจ็ดบาท
ไปร้อยหนึ่งเท่าเนาะ
อืม มันก็บ่แม่นของแท้ปานใดล่ะ ของแท้นี่นะมันแพงกว่านี้
อืม
เพื่อน เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้อะ มาจากเมืองนอกโดยตรงนะของแท้เลยนะพี่น้องช็อกโกแลตล้วนๆเลย อร่อยอ่ะโคตรอร่อยเลย
อืม
มีแล้วมัน เขาว่ากินช็อกโกแลตนี่ สิอารมณ์ดีแม่นบ่พี่น้อง มันอร่อยไงเวลากินแล้วมันเข้าปากอืมอร่อยจังเลยมันเลยอารมณ์ดี ค่อยคิดว่านะ พี่สาวข่อยอยู่เมืองนอกเพิ่นส่งมาให้กิน
ได้ดินน้ำมันทั้ง
อืม
อืม
อืม อะไรก็ไม่รู้
จะเอาได้แบบ
อืม
ไม่กินนะ
บัดจิม่วนยังกระดอเสียเหรอ ยามหนาวคือสิบ่มีแล้วเนาะ
อืม
พอแล้วพอ มันติดมือเขาละ
อืม
เขาอุ่นเขาเย็น เจ้าหนุ่นเจ้าจะไปอุ่นจะกระดีเด้อนางคิงเด้อจกแยกออกต่างหาก พอแล้วมันลามสามมือแล้ว อาหารบ้านๆง่ายๆอืม
อืม
กินแค่นี้ก็อิ่ม เอา แกบ่ได้ค่อยแกให้ซะจมดินนัก
เขาไม่เรียกว่าตัดเล็บ พระเจ้าแล้วตัดให้ข่อย
เอา
อืมเขาไม่เล็บง่าย
จะไปยากอะไรแกะกระถิน พูดปากรถ
อันนี้รู้สึกว่าเป็นร่มๆนะพี่น้องเนาะ
บรรยากาศดี
แม่นไม่เลยครับ
แดดแล้วก็มีลมนำสบาย
แม่น เอาร่มๆนิดหน่อย
ขอเราดูแลนะครับ
อืม อันตู้ลำโพงข่อยนะข่อยถามจุเจ้านี่จุเจ้าไปชาร์จแบตค่ะข่อยหรือยัง
ยังเลย
เอาไปในห้อง
อยู่ไสหั่น
บอกให้เราไป
ในห้องจะว่าหน้าไว้ซัด
ชัดไว้จะบอก
อืม
มันบ่มีสายสายตันซัดอันนั้นอยู่โน้ตบุ๊ก หัวซัดอิหยังก็แท็บเล็ต
สายตะกี้มันหายไปไสเบิดบ่
หืม
มันมันมันอยากบอกเขา
อืมเนาะ มันพี่น้อง
เดี๋ยวเขาจะไปซื้อมาใหม่ มันเป็นอันหูหน่อยหรือหูใหญ่
อ่อน เอ้า
มันเป็นหูคือแบบ
อันนี้คือปอกได้ครับ
เสียบโทรศัพท์ซัมซุงพะนะแบบมัน
โอ้
มันเราบ่แปลไม่ได้ดอกมันสิเป็นแบบ
โอ้
แม่น
เอาโอเคพี่น้อง อำลาผ้าจากค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมเนาะพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe ให้นี้เด้อพี่น้อง เพื่อจะไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา ครอบครัวอาจังไรอาจังไรไฟไหม
<laughs>
<laughs> โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ